ตายังไม่หายอ่ะ
เราอยากไว้ตัวนั่นแหละ ไว้ไม่ได้แล้ว
ตามันยังไม่ปกติ ก็เลยไปย้อมมันอ่ะ ไว้ธรรมชาติ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด
ตอนนี้คนวันที่
มางานบวช ที่วัดลาดนิยม ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เจ็ดโมงกว่า นาคยังมาไม่ถึงวัด นาคอยู่ไหนก็ไม่รู้ คุยกันลั่นเลย คนมารอ
มานอนได้อยู่
มานอน
แต่แต่ข้างล่าง
รถรถให้ไปจอดโรงเรียน ผมผมผมจะขึ้นไปปลูกอยู่แล้วเขาไม่ให้ขึ้น
เขาบอกเธอไม่ให้ขึ้นแหมขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ ไว้ ลงลงไปดอก เรากำลังกดลงให้เท่าถ้าเอา
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกมาตาย ตอนนี้มีแก้วมังกรอย่างเดียว
อาพีโอ
มีมะระแล้วก็ตำลึง เออมะระก็ตำลึงมันขึ้นเอง
เอาร้อนไปเจ็ดพ่อ
มันขึ้นเอง
ร้อนไปเจ็ด ปลาใหญ่ ปลาร้าที่อร่อย
แก้เบาหวานดีนักแล
คนทั้งคู่
มะระเนี่ย ใครเป็นเบาหวานน่ะกินเลย
ไม่เป็น
แต่อย่ากินมากไม่ดี
เรา ชนะสวยชนะขึ้นเต็มเลยมา
นั่นแหละ
ขนาดนี้ขม
ก็มะระขี้นกนั่นแหละ
แต่อันนี้ไม่ขม
เนี่ย
ลวกไปลวกน้ำหน่อยๆนะต้ม
ขี้นกก็มี
ลวกให้มันให้มันออกให้มันตลบ
ยิ่งลวกยิ่งขมเปล่า
มะระขี้นกในสวนฉันอร่อยเลย สี่ต้นเยอะมาก
มันก็ออก
ทดสอบ ทดสอบทดสอบ วัดล่านิยม ตำบลล่านิยมอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบหกพฤศจิกายน สองห้าหกแปด มางานบวช หลานณจู หลานชีทองอยู่ ศรีทับทิม นามสกุลศรีทับทิม บวชเช้าเจ็ดโมง ตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบหกแล้ว นาคยังไม่ถึงวัด วันสองวันสอง